นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้แม่มันนี่นี่พี่น้อง นี่ มันสิบินโฉบอยู่น้ำเนี่ยค่ะ นั่นนั่นนั่น นั่นแม่มันอะ นี่จ้ะ แม่นกนะคะ ที่มาทำรังในบ้านนะจ๊ะ นี่ มันจะบินล่อนไปล่อนมา เดี๋ยวก็เอาอาหารมาให้ลูกมัน นี่ นี่ นี่ค่ะ เนี่ยรอบๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นต้นไม้เด้ รอบๆเฮือนมันจะมีต้นไม้ มันจะมีต้นไม้แล้วมันเงียบ มันจะเป็นที่ว่าง เนี่ยค่ะ จะมีต้นไม้รอบๆเนี่ย แล้วมันจะเป็นที่ว่าง บ้านคนก็ห่างๆ เนี่ยอยู่ในครัวเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย อันนี้โคมไฟตัวนี้มันไม่ได้ทำ มันไปทำอยู่ตรงนั้นน่ะ รังมัน เนี่ยจ้ะ รอบครัวนะมันจะมี มันจะ เงียบค่ะ เงียบสงบ เนี่ย นี่ นี่ นี่จ้ะ มันเห็ดรังมันอยู่นะ เดี๋ยวแม่มันก็ไปเอาอาหารมาให้มัน นะคะ รังมันน่ะ นะคะ รังมันอยู่ นี่นะ รังนก เดี๋ยวแม่มันก็ไปเอา ก็บินหน้าบินหลังอยู่นี่ค่ะ โฉบหน้าโฉบหลัง เดี๋ยวก็มาลัง เดี๋ยวก็ไป เนี่ยค่ะ รอบ รอบบริเวณบ้านเนี่ยค่ะ มัน บ้านห่างกันแล้วมันเงียบ สงบแล้วมัน มันมาทำรังสุปีสุปีค่ะนกตัวเนี้ย นี่ค่ะ บริเวณรอบบ้าน มันจะมีต้นไม้ มันจะบ้านมันจะห่างๆกัน แล้วมันมาทำรังทุกปีเนี่ย เนี่ยรังอะ รังนกตรงเนี้ย เนี่ย นะคะ รังนก แม่มันบินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็บินกลับคืนมาหาลูกมัน นี่จ้ะ มันก็จะบินมาหาลูกมันทุกปี แล้วมันก็บินมาหาลูกมัน อ่ะนี่ค่ะ มันเห็นปะ ที่ห้างมันน่ะ อ่ะ มันจะเห็นทางเลยอันโคมไฟนะในครัวนี่จ้ะนี่ เด็กทำไมแม่มันก็บินมา เออ